บรรยากาศตอนเย็นนะ เห็นพระอาทิตย์ตกสวยมากไปดูกันค่ะ
นี่เห็นไหมอุ้ยสาวๆกำลังแบบนี่อุ้ย
บอกเลยถ่ายรูปไปหลายรูปมาก
<laughs> วันนี้อะไรนะอะไรนะ banana นะ chicken banana chicken banana chicken banana banana แล้วเราก็สามารถมานั่งทานข้าวบนนี้ได้นะ ตอนเย็นนะ เออ
กินข้าวเย็นดูพระอาทิตย์ตกค่ะทุกคนบรรยากาศดีมาก
นี่ครับ ตอนเย็นเราเล่นน้ำไปโคตรมัน
ใช่ สนุกมาก
<laughs> แล้วก็แพเขาจะล่องอะไรไปที่ตรงทะเลแหวกอ่า
อุ้ยดาวชอบไปตรงที่ทะเลแหวกค่ะทุกคน ทะเลแหวกสวยมาก
อ่า ไม่อยากกลับเลยสามคนนี้
โอ้ ไปเต้นแบบโอ้โห
ถ่ายรูปกันแบบ
ไปเต้น TikTok แล้วก็ไปถ่ายรูป
<laughs>
ได้รูปสวยๆมาเยอะ เดี๋ยวมาอวด
เต้นเพลงอะไรนะ เต้นเพลงอะไรนะ
Chicken banana Chicken banana banana ถามเพลงแล้ว
เดี๋ยวใครมานะ เห็นวิวแบบนี้เลยก็คือแพเขาจะมาจอด แล้วก็ให้เรานั่งดูพระอาทิตย์ตก
ใช่
อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูแบบสวยๆเลย ใครว่าสวยบอกหนึ่งมาหน่อย อ่า
ใครอยากมาพักแบบส่วนตัวนี่คือลองมาพักได้นะ อันนี้เรารีวิวแบบให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ
อ่า นี่ครับ อันนี้ชื่อที่พักว่าอะไรพี่ดาว
เดอะลาฟจันทบุรีค่ะ ทุกคนเป็นแพแบบส่วนตัวเลยนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินจังหวัดจันทบุรีค่ะ เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ
อ่า
ทุกคนมีทั้งหมด
นี่นะครับ
สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำสำหรับราคานะคะ แบบเหมาลำวันธรรมดานะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตกคนละ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เหมาลำนี่พักได้ แปด คนค่ะถ้าราคาวันศุกร์เสาร์นะคะ
อ่า
จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตกคนละ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะทุกคน ราคานี้นะคะ รวมที่พัก สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ รวมเรือรับส่งนะคะ แล้วก็มีเรือคายักให้พายแบบฟรีๆ แล้วก็มีน้ำดื่มน้ำแข็งให้ค่ะสำหรับราคาที่พักแบบรวมอาหารนะคะ ราคาวันธรรมดานะคะ วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสคนละ สองพันหกร้อย บาทค่ะ ส่วนวันหยุดศุกร์เสาร์นะคะ คนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้นะคะ รวมที่พัก สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ รวมเรือรับส่งนะคะ แล้วก็มีอาหารเย็นนะคะ เป็นซีฟู้ดปูกุ้งด้วยค่ะ มีน้ำดื่มแล้วก็มีน้ำแข็งให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีเรือคายักให้พาย ห้องพักทุกห้องติดแอร์ค่ะทุกคน บรรยากาศดีวิวดี แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะ
แล้วที่สำคัญนะเรามองเห็นเกาะช้างจากตรงนี้ได้เลย
ใช่ เห็นเกาะช้างนี่นี่นี่
นี่นี่ เลยไปตรงนี้เนี่ยก็เป็นเกาะช้างแล้วอ่า
ถ้าใครอยากมาก็ตามมาได้นะคะ จันทบุรีจ้ะ
นี่